จะทำรายละเอียดนะ เจ ดี นะเรามี เจ ดี ไหมครับ เจ ดี คือ Job Description เนาะอ่ะอันนี้มีอยู่แล้วเนาะอันนี้ basic ทุกคนต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราเข้ามาทำงานใช่ไหมก็ต้องมี เจ ดี เนาะนะครับแต่ในส่วนใหญ่นะครับที่อาจารย์เจอของ เจ ดี ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งคือเขียน เจ ดี ไม่ชัดเจน ไม่ครอบคลุม เขียนน้อยเกินไปนะครับบางองค์กรบอกโอ้โห เข้ามาผมเข้ามาห้าปีแล้ว เจ ดี ก็เหมือนเดิมนะครับแต่งานเป็นไงงานเพิ่มเติมเยอะขึ้นละงั้น เจ ดี ก็ต้องมีการ revise ถามว่าอาจารย์ revise แล้วไม่เพิ่มเงินเดือนให้ผมเหรอพนักงานอะไรเงี้ยที่จริงเงินเดือนเราขึ้นทุกปีนะถูกปะ ถูกไหมเงินเดือนขึ้นทุกปีแสดงว่าคนรับผิดชอบต้องเพิ่มขึ้นไหม มัน common sense นะอาจารย์ก็จะเถียงเขานี่นะเงินเดือนเราขึ้นทุกปีเอ่อคนรับผิดชอบต้องเพิ่มขึ้นนอกจากองค์กรไหนไม่ขึ้นเงินเดือนให้พนักงานนะอันนี้อาจารย์ก็คิดว่าก็ก็ควรจะต้องทำกันตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกนะว่าทำแค่นี้เงินเดือนเท่านี้ไปตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่แล้วนะมีโบนัสมีอะไรอย่างเงี้ยงั้นบทบาทรับผิดชอบเราเป็นไงก็ต้องเพิ่มขึ้นนะจุดอ่อนของ เจ ดี นะที่เจอพนักงานจำ เจ ดี ตัวเองไม่ได้ อาจารย์ก็ถามต่อนะ เจอ เจ ดี เจอ เจ ดี ตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์งาน <laughs> เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเนาะบางทีมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ว่ามันมันมีผลเยอะนะตอนเป็นพนักงานอาจารย์ก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานสากกะเบือยันเรือรบถูกป่ะแม่งทำทุกอย่างเลยกลางคืนยังทำเลยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอา เจ ดี มาประเมินเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าแต่ละบทบาทเนี่ยเราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะประเมินผลกันอย่างนี้นะบทบาทกี่เปอร์เซ็นต์